การรับรายได้จากการเข้าร่วมธุรกิจ ในแผนธุรกิจบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า จำกัดนั้น มีรายได้ทั้งหมด หก ช่องทาง รายได้ช่องทางที่ หนึ่ง กำไรขายปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ช่องทางที่ สอง โบนัสค่าแนะนำ สองชั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกและชั้นหลาน รายได้ช่องทางที่ สาม โบนัสบริหารทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น พี วี รายได้ช่องทางที่ สี่ โบนัสบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น พี วี รายได้ช่องทางที่ ห้า โบนัสแมทชิ่งทีมแข็ง สามชั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งชั้นลูกชั้นหลาน ชั้นเหลน รายได้ช่องทางที่ หก โบนัสค่าแจงคะแนน เอส เอ็ม แอล ดี สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ การสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า นั้น ผู้สนใจสามารถสมัครกับทางบริษัท หรือสมัครกับทางนักธุรกิจ พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ได้ทั่วประเทศ โดยมีค่าสมัคร สามร้อย บาท สิทธิประโยชน์จากการสมัครเข้าร่วมธุรกิจ หนึ่ง กระเป๋าทรงหรูเรียบง่าย พร้อมคู่มือการทำธุรกิจ สอง สิทธิในการซื้อสินค้าสมาชิก สาม สามารถสะสมคะแนนขึ้นตำแหน่งเพื่อรับรายได้กับทางบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ตามแผนธุรกิจ เอกสารในการสมัครสมาชิก หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง เมื่อกรอกรายละเอียดใบสมัครเรียบร้อยแล้ว สามารถยื่นเอกสารการสมัครได้ที่ เคาน์เตอร์บริษัท หรือสมัครและยื่นเอกสารผ่านระบบออนไลน์ กับนักธุรกิจ พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ได้ทันที การทำคุณสมบัติบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า จำกัด เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้ว เราสามารถทำคุณสมบัติเพื่อรับรายได้จากแผนการตลาดได้ โดยคุณสมบัตินักธุรกิจ พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า มีรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัตินักธุรกิจระดับ Silver คุณสมบัตินักธุรกิจระดับ Gold และคุณสมบัตินักธุรกิจระดับ Diamond การรับรายได้ รายได้ช่องทางที่หนึ่ง รายได้จากการขายปลีกสินค้า สิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมาชิกและนักธุรกิจ พี เอส เค สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก และสามารถขายสินค้าเพื่อรับรายได้ ส่วนต่างจากราคาเต็มสินค้า หรือราคาข้างกล่อง โดยเงื่อนไขทางธุรกิจ นักธุรกิจและสมาชิก ห้ามขายสินค้าให้กับลูกค้าต่ำกว่าราคาสมาชิกโดยเด็ดขาด เมื่อสมาชิกจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ MyHerb ราคาข้างกล่อง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคาสมาชิก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้น สมาชิกสามารถทำกำไรได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อการขายสินค้าหนึ่งกล่อง รายได้ช่องทางที่สอง รายได้จากค่าแนะนำธุรกิจ Fast Start สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการรับรายได้จากค่าแนะนำธุรกิจ นักธุรกิจ พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า มีสิทธิ์รับรายได้จากค่าแนะนำธุรกิจ ตามตำแหน่งคุณสมบัติดังนี้ ชั้นลูก ระดับตำแหน่ง Silver สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับตำแหน่ง Gold ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับตำแหน่ง Diamond Star Diamond Crown Diamond และ Blue Diamond หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างการขายสินค้าผลิตภัณฑ์ MyHerb หนึ่งชิ้น ราคาสมาชิก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ได้คะแนน สามร้อย พี วี เราจะได้รับค่าแนะนำ Fast Start ชั้นลูก จากการแนะนำตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย พี วี ดังนั้นเราจะได้รับค่าแนะนำจากสมาชิกที่ซื้อสินค้าดังนี้ ระดับ Silver ได้รับค่าแนะนำ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ระดับ Gold ได้รับค่าแนะนำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ระดับ Diamond ได้รับค่าแนะนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รายได้ช่องทางที่สาม โบนัสบริหารทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักธุรกิจตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไปสามารถรับรายได้ค่าบริหารทีม โดยคิดจากคะแนนทีมอ่อน ตัวอย่างการรับรายได้ การคำนวณโบนัสบริหารทีมอ่อน คะแนน balance ที่ยกมาคำนวณคือ หนึ่งแสน พี วี ดังนั้นจะมีรายได้ถึง สองหมื่น บาท รายได้ช่องทางที่สี่ โบนัสบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ นักธุรกิจตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไป สามารถรับรายได้ค่าบริหารทีม โดยคิดอ้างอิงจากคะแนนทีมอ่อนมาคำนวณ ตัวอย่างการรับรายได้ การคำนวณโบนัสบริหารทีมแข็ง โดยอ้างอิงจากคะแนนทีมอ่อนมาคำนวณ โดยยอดที่ยกมาคำนวณคือ หนึ่งแสน พี วี ดังนั้นจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนคะแนนทีมแข็งที่เหลือ สี่แสน พี วี เก็บไว้คำนวณในรอบถัดไป พี วี การคำนวณรายได้ รายได้สูงสุดในการคำนวณค่าบริหารทีม นักธุรกิจมีสิทธิ์รับรายได้ตามตำแหน่งคุณสมบัติทางธุรกิจ ดังนี้ ตำแหน่งนักธุรกิจระดับ Silver รายได้สูงสุดต่อวัน สองพันแปดร้อย บาท หรือ แปดหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ตำแหน่งนักธุรกิจระดับ Gold รายได้สูงสุดต่อวัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือ สี่แสนสองหมื่น บาทต่อเดือน ตำแหน่งนักธุรกิจระดับ Diamond รายได้สูงสุดต่อวัน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน นักธุรกิจระดับ Star Diamond รายได้สูงสุดต่อวัน สามหมื่น บาท หรือ เก้าแสน บาทต่อเดือน ตำแหน่งนักธุรกิจระดับ Crown Diamond รายได้สูงสุดต่อวัน สามหมื่นห้าพัน บาท หรือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือน ตำแหน่งนักธุรกิจระดับ Blue Diamond รายได้สูงสุดต่อวัน สี่หมื่นสองพัน บาท หรือ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทต่อเดือน รายได้ช่องทางที่ ห้า โบนัสบริหารองค์กร ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักธุรกิจตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไป สามารถรับรายได้ค่าบริหารองค์กร ที่เกิดจากการแนะนำตรงจากสายงานสปอนเซอร์ เมื่อทีมงานเกิดรายได้ ค่าบริหารทีมหรือ balance ทีม คิดจากรายรับทีมแข็งของสายงานการสปอนเซอร์ตรง ตัวอย่างการรับรายได้ นาย A มีรายได้ทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองหมื่น บาท นาย A มีรายได้ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นจะได้รับค่า Matching Bonus ค่าบริหารองค์กรทีมแข็ง จากนาย A ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งทีมแข็งเป็นเงิน ห้าพัน บาท นักธุรกิจ PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า สามารถรับรายได้ค่าบริหารองค์กรสูงถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสายงานสปอนเซอร์ตรง ได้ลึกถึง สาม ชั้น โดยนักธุรกิจมีสิทธิ์รับรายได้ตามตำแหน่งคุณสมบัติทางธุรกิจตามตารางรายได้นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า สี่ เก้า หรือทางช่องทางรายละเอียดด้านล่างนี้ PSK2005 เพราะเราเชื่อว่าความสุข ความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้